เมื่อไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมาได้มีรายงานล่าสุดจากเว็บไซต์ตัวติดตามการเผาไหม้ของ Shiba Burn ความเร็วที่โทเค็น shiba มีมได้ถูกโอนไปยังกระเป๋าเงินปลายทางที่ไม่สามารถใช้จ่ายได้ ได้เพิ่มสูงถึงกว่า เจ็ดร้อยแปดเปอร์เซ็นต์ในช่วง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมา ครั้งนี้ความพยายามร่วมกันของกองทัพ shiba ทำให้สามารถเผา shiba inu ได้ทั้งหมด เจ็ดล้านสองแสนสี่หมื่นสี่พันสองร้อยห้าสิบแปด ตัว นี่เป็นครั้งแรกในรอบสัปดาห์นี้ที่อัตราการเผาไหม้ได้เพิ่มขึ้นเป็นอย่างมาก ราคาของเหรียญมีมที่เป็นที่นิยมนั้นไม่ได้แสดงให้เห็นถึงความก้าวหน้าที่สำคัญใดๆ ณ ช่วงปลายปีนี้ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาตั้งแต่วันพฤหัสบดีที่ สิบหก กุมภาพันธ์ เหรียญได้หายไปเกือบ แปดเปอร์เซ็นต์ลดลงจาก หนึ่งสามหกแปด มีศูนย์นำหน้าอยู่ สี่ ตัวต่อค่าเงิน ยู เอส ดอลลาร์ไปแตะที่ระดับ หนึ่งสองหกศูนย์ มีศูนย์นำหน้าอยู่ สี่ ตัว มีการลดลงมากกว่า หกเปอร์เซ็นต์ในช่วง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมา เนื่องจากอัตราการเผาไหม้ของ shiba มักมีความสัมพันธ์กับราคาเมื่อเร็วๆนี้จึงสะท้อนถึงพฤติกรรมเชิงลบของราคาเหรียญ shiba inu ในวันอาทิตย์ที่ผ่านมาได้มีการโต้วาทีบนบัญชีทวิตเตอร์ของหัวหน้าทีมผู้พัฒนา shiba inu และ Shibarium หรือผู้ใช้นามแฝงว่าซาโตชิคุสมะได้ยืนยันว่าคำตอบสำหรับคำถามยอดนิยมวิน Shibarium คือสัปดาห์หน้า จากนั้นเขาก็เปลี่ยนส่วนชีวประวัติของโปรไฟล์ทวิตเตอร์โดยเพิ่มอีโมจิไฟและตามกำหนดการเข้าไปในโปรโตคอล layer สอง Shibarium จะช่วยให้การทำธุรกรรมที่รวดเร็วและต้นทุนต่ำสำหรับผู้ใช้ shiba และนักพัฒนาหลังจากสามารถสร้าง DApp และเปิดใช้งานสัญญาณอัจฉริยะได้คุสมาเน้นย้ำว่าหลังการเปิดตัว Shibarium แล้ว shiba จำนวนมหาศาลจะถูกเผาและชุมชนเชื่อว่าเขากำลังพูดถึง shiba inu หลายล้านล้านตัวที่กำลังจะถูกเผาไหม้ในไม่ช้านี้ และในปัจจุบันตอนนี้ราคาของเหรียญ shiba inu นั้นมีการซื้อขายกันอยู่ที่ หนึ่งสองเก้าสอง มีศูนย์นำหน้าอยู่ทั้งหมด สี่ ตัวต่อค่าเงิน ยู เอส ดอลลาร์วันนี้สัญญาณทางเทคนิค ซี ดี ซี Action Zone แม้ว่าจะอยู่ในโซนสีเขียวแต่แท่งเทียนได้พิมพ์แท่งสีเหลือง ซึ่งเตือนนักลงทุนว่าราคาของโทเค็นนั้นอาจจะถูกเทขายในไม่ช้านี้ ในฝั่งทิศทางราคาของ เอ็ม ซี ดี เอ็กซ์ ยังคงเตือนนักลงทุนถึงปริมาณการเข้ามาเก็งกำไรที่เริ่มหดหายลงไป สัญญาณทางเทคนิคตอนนี้เริ่มมีแรงซื้อกลับมาอยู่ที่ในโซนของปานกลาง ในช่วง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมานั้นราคาของเหรียญ shiba inu ได้ลดลงไปลบ หนึ่งจุดศูนย์เจ็ด และดูเหมือนว่าเหรียญที่ได้รับแรงบวกมากที่สุดจากการเปิดตัว Shibarium นั้น คงจะเป็นเหรียญไหนไปไม่ได้นอกจากโบ ShibaSwap ตอนนี้โบ ShibaSwap ที่มีการซื้อขายกันอยู่บนกระดานเทรด CoinEx ตอนนี้มีการซื้อขายกันอยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ดเก้าห้าสอง ยู เอส ดอลลาร์ในช่วง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมานั้น เหรียญได้ติดลบไป ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ โบในช่วงวันก่อนหน้านี้ได้ทำการทดสอบกับจุด all time high ที่ สอง ยู เอส ดอลลาร์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว และสำหรับเพื่อนๆคนไหนหรือกูรูท่านใดที่มีความรู้หรือความคิดเห็นเพิ่มเติม ก็อย่าลืมช่วยกันคอมเมนต์ไว้ที่ข้างใต้คลิปวิดีโอนี้และสำหรับวันนี้ผมและทีมงานก็คงต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อน สวัสดีครับ